เคครับ โอ้โห จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือเกมระดับห้าดาว
โคตรบ้าโคตรมัน
โอ้โห ก็สุดท้ายนะครับ เป็นอินเตอร์มิลานนะครับ ที่เปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนานะครับ ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สาม นะครับ ล่วงเลยกันมาจนต่อเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ โดยสกอร์รวมเนี่ยจบที่ เจ็ด ประตูต่อ หก นะฮะ โอ้โห นี่คือยิงกัน
โคตรบ้าอืม
เออมันโคตรๆเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาคุยรวบๆเลยแล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยเวลาที่เราอัดนะฮะ ตีสี่สี่สิบห้า
กับตีห้าอืม
ก็ถ้าตกหล่นอะไรไปต้องขออภัยจริงๆนะครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะฮะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้สักหน่อยนะครับ ใครที่กำลังมองหาแอร์ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับ แอร์ Carrier New Gen นะครับ ตอนนี้เขามีแคมเปญ D-Day นะฮะ ใครที่สนใจนะครับ ผมจะทิ้งรายละเอียดต่างๆไว้ที่ด้านล่าง description นะครับ มีโปรโมชั่นนะครับ ที่ต้องบอกว่าเร้าใจสุดๆเลยนะครับ มีทั้งตะกร้าที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ มีทั้งตะกร้าที่อยู่ด้านซ้ายล่างของวิดีโอนะครับ รวมไปถึงข้อมูลต่างๆใน description นะครับ ก็ขอฝากผู้สนับสนุนของเราไว้ด้วยนะครับเอาเรามาเริ่มกันที่ สิบเอ็ด ตัวจริงกันก่อนละกันนะครับ วันนี้อินเตอร์มิลานเนี่ยมีเซอร์ไพรส์นะฮะ ผู้รักษาประตูเป็นยานซัมเมอร์นะครับ แนวรับบาสโตนี่ อาร์เซบี้ แล้วก็บิสเชกนะครับ วิงแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นดีมาโค วิงแบ็กขวาเป็นดุมฟี่นะครับ เอ่อ ตรงกลางเนี่ยเป็นมาคิตายานะครับ ฮาชาโนกรู แล้วก็บาเลล่านะครับ คู่หน้าตูรามกับเลาตาโลมาติเนสนะฮะ
ส่วนฝั่งของบาซ่าเนี่ยวันนี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของเชสนี่นะสี่แนวรับเนี่ยอิลิกาเซียคูบาซี่อิงโก้มาติเนสแล้วก็เจอราร์ดมาตินสองแดนกลางเนี่ยเป็นเดยองจับคู่กับเปรดี้นะส่วนสามตัวลุกยาเมาโอโมลาฟินยาแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยเป็นทางด้านของเฟอร์รันตอเรส
อืม ก็ตามคาดฝั่งบาร์ซ่าเนี่ย ก็คือมีเลวานดอฟสกี้ แต่ว่าไม่เต็มร้อยนะครับ ก็มีชื่อในมานั่งสำรอง แต่ว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยเซอร์ไพรส์นะ เพราะว่าตอนแรกเราคุยกันว่าลาตาโร่ไม่น่าจะพร้อมในเกมนี้นะ แต่กลายเป็นว่า
แต่กลายเป็นลงได้อืม
ออกสตาร์ท สิบเอ็ด ตัวจริงเลยนะครับ อ่ะ ประตูที่เกิดขึ้นในเกมนี้ขอรวบๆเลยแล้วกันนะครับ อินเตอร์มิลานเนี่ยนำก่อน สอง ประตูในครึ่งแรกเลยนะครับ จากจังหวะของลาตาโรมาติเนสในนาที ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นจังหวะที่ไปตัดบอลจากบาร์เซโลนาตรงกลางได้ แล้วก็เล่นเกม counter attack ทันทีนะครับ ส่วนอีกลูกนึงเนี่ยก็เป็นจุดโทษนะครับ จังหวะนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับแหละว่าคูบาซี่นะฮะ
คูบาซี่เข้าพวดไปหน่อยอืม
เออ ใช่ไปพวดนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นฮาชาโนกรูมาเป็นคนสังหารจุดโทษลูกนี้เข้าไปนะครับ ครึ่งแรกอินเตอร์มิลานนำสองลูกเนี่ย ตอนแรกเราก็คุยกันว่า โอ้โห หรือว่าบาซ่าจะลำบากแล้วนะครับ แต่เพื่อนผมก็บอกว่า <laughs> นัดแรกก็แบบนี้นะ
อ่า ใช่คือดูดูกับแฟนบาร์ซ่าแฟนบาร์ซ่าบอกสองศูนย์นี่ยังชิวๆ
เออ และหลังจากนั้นมันก็เกิดขึ้นจริงนะครับ ครึ่งหลังนะครับ บาร์เซโลนามาตีไข่แตกได้ก่อนในนาทีที่ ห้า สิบสี่ นะครับจากเอริกกาเซียนะฮะโอ้โหต้องชมคนเปิดนะครับคือเอาจริงๆเนี่ยเปิดแบบสองครั้งสองคราวนะครับนั่นก็คือทางด้านของเจอราร์ดมาตินนะครับคือหลุดขึ้นไปทางด้านซ้ายนะครับเปิดจังหวะแรกเนี่ยติดแนวรับก่อนนะครับแล้วก็บอลมาเข้าทางอีกทีนึงเปิดไปเนี่ยมันข้ามทุกคนไปนะครับแล้วก็ไปหาเอริกกาเซียที่แบบยืนโล่งๆคนเดียวคือแบบยิงแปรสวนทางแบบแสกพุ่งเข้าไปเลยนะครับก็
อืม
เรียบร้อยทำให้บาร์เซโลนากลับเข้าสู่เกมพอประตูนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็คุยกันว่าเฮ้ยมันมีโอกาสสูงเลยนะ
โมเมนตัมมันมาอืม
ใช่เพราะว่าครึ่งหลังเนี่ยบาร์ซ่านี่คือแบบมาเป็นพายุเลยอ่ะอิน
พายุอ่ะ
แล้วเกมโต้กลับของอินเตอร์ไม่ทำงานนะครับ
หายไปเลย
ใช่จนสุดท้ายนาทีที่หกสิบพวกเขาทำได้จริงๆนะครับก็บอลเปิดจากมาตินอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้โอ้โหเปิดอย่างสวยแล้วเป็นดานิโอโมนะวิ่งมาสอดโมงสวนเข้าไปนะครับกลายเป็นบาร์ซ่าตีเสมอสองประตูต่อสองนะครับก็ณตอนนั้นโมเมนต์สุดๆแต่ยังไม่จบนะครับนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะฮะบาร์เซโลนาแซงนะครับแซงเป็นสองประตูต่อสามจากลาฟินยานะฮะลูกนี้นะครับก็เป็นฝั่งของบาร์ซ่าที่ตัดบอลของอินเตอร์มิลานได้นะครับแล้วก็เล่นเกมโต้กลับเลยคือบอลมันไปถึงราฟินยาที่ยืนอยู่ทางด้านซ้ายนะครับยิงจังหวะแรกเนี่ยติดเซฟยานซัมเมอร์นะแต่มาเข้าทางยิงด้วยขวาคราวนี้ไม่พลาดนะครับณโมเมนต์นั้นผมคิดว่าบาร์ซ่าเนี่ยน่าจะได้เข้าสู่รอบชิงนะด้วยเวลาที่เหลือด้วย
ใช่
โมเมนตัมของครึ่งหลังอ่ะมันมันมันมาอยู่ฝั่งบาร์ซ่าเยอะมากๆนะครับแต่โอ้โหอินเตอร์มิลานนะฮะใช้คำว่า
ไม่ยอม
คือสุดๆอ่ะเหนียวสุดๆนะครับมาตีเสมอสามประตูต่อสามในนาทีที่เก้าสิบบวกสามนะครับจากอาเซบี้คือต้องชมเลยว่าคืออินเตอร์ตอนนั้นไม่มีทางเลือกแล้วนะครับนอกจากว่าจะต้อง
บุกให้สุดอ่ะอืม
บุกให้สุดแต่จังหวะนี้เอาจริงๆถ้าเรามามองเนี่ยน่าจะเป็นความผิดพลาดของทางด้านเอ่อเจอราร์ดมาตินเนี่ยแหละ
เจอราร์ดมาร์ติน
ที่เหมือน
โอ้โหผิดเต็มเต็ม
เหมือนจะเป็นฝั่งที่ครอบครองบอลได้ก่อนแล้วแต่เหมือนไปเสียท่าไปอยู่ดีๆบอลก็ไปเข้าเหลี่ยมดุมฟี่อ่ะ
อืม
คือมีจะมีโอกาสตั้งแต่สกัดบอลก่อนเตะบอลทิ้งคือทำอะไรก็ได้อะแต่ว่าเหมือนจะไปคลองบอลน่ะแล้วพอพลาดปุ๊บ
ห่วงไว้หน่อยอืม
ก็ เรียบร้อยเลยนะครับอาซาบี้ยิงเข้าไปคือดุมฟี่ได้บอลแหละแล้วก็ปาดเข้าไปหน้าประตูแล้วก็โอ้โหแล้วมุมมันมีนิดเดียวลูกเนี้ย <laughs> คือ
อืม
คือมัน perfect มากเลยนะทำให้ไม่จบนะครับลุยกันต่อนะครับทดเวลาพิเศษแล้วเป็นฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับมาได้ประตูชัยในนาทีที่เก้าสิบเก้าจากฟรานเตซี่โอ้โหลูกนี้นะครับต้องชมทางด้านของตูลามนะครับที่อยู่ดีๆก็เหมือนจะมี buff เพิ่มขึ้นมาเออจากเหมือนจะหมดแรงจะหมดแรงไม่หมดนะครับพลิกเข้ามาในกรอบเขตโทษได้ก่อนที่สุดท้ายจะเคลียร์มาให้ทางด้านของเตเลมี่ทำชิ่งกับทางด้านของฟรานเตซี่นะครับแล้วเกมรับของบาซ่าเหมือนจะแบบเหมือนจะมองเยอะเกินไปเออ
แหวกเข้าไปดื้อๆอืม ไม่กล้าเข้าอืม
เหมือนจะยืนมองเยอะเกินไปจนสุดท้ายเปิดช่องให้ฟรานเตซี่เอี้ยวตัวยิงเข้าแบบเสียบมุมเดะ เรียบร้อยนะครับนั่นคือประตูชัยของอินเตอร์มิลานในเกมนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงสถิติกันเล็กน้อยแล้วกันในเกมนี้สถิติรวมเลย
คือสถิติก็คือเกมนี้อินเตอร์มิลานครองบอล ยี่สิบเก้าต่อเจ็ดสิบเอ็ด อ่ะ ถือว่า บาร์ซ่านี่คือครองบอลแบบเหนือกว่าที่เห็นเลย
อืม อืม
โอกาสยิงอินเตอร์ สิบสาม ครั้งตรงกรอบ เจ็ด โอกาสยิงของบาร์ซ่าเนี่ย ยี่สิบสอง ครั้งตรงกรอบ สิบ โหถือว่าโอกาสยิงนี่คือบาร์ซ่าแทบจะแบบครองเกมมาตลอดอะ
ใช่ แต่เราต้องมาดูตรงโอกาสยิงตรงกรอบ เพราะว่าโอกาสยิงเนี่ยต่างกันเกือบเท่าตัวนะครับ เอ่อ อินเตอร์ สิบสาม บาร์ซ่า ยี่สิบสอง แต่โอกาสยิงตรงกรอบเนี่ย อินเตอร์ไม่หนีเลยนะครับ โอกาสยิงตรงกรอบ อินเตอร์ เจ็ด ครั้ง บาร์ซ่า สิบ ครั้ง ซึ่งต้องยอมรับว่า อินเตอร์มิลานเนี่ยใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับ ถ้าพวกเขามีโอกาสเขาแทบจะลงโทษได้ทันที
อืม
ส่วนบาร์เซโลนาเนี่ยวันนี้นะครับมีพลาดโอกาสใหญ่นะครับ ทั้งหมด สี่ ครั้ง โอกาสสำคัญที่พลาดไปเนี่ย สี่ ครั้ง แต่อินเตอร์มิลานไม่มีเลยนะครับ อันนี้คือ stat จาก FotMob นะ ซึ่งถ้าถามว่าจะพลาดช็อตไหนเนี่ย วันนี้นะครับ เอ็ม วี พี ผมกับซาวโบดมาแล้วนะ หนีไม่พ้นนะครับ คือตอนแรกเนี่ยกะว่า โอ้โห น่าจะเป็นของดุมฟี่อีกหนึ่งเกมนะ กับการที่
สองแอสซิสต์อืม
สองแอสซิสต์ในเกมนี้ แต่พอสุดท้ายดูกันจนจบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ทุกคนตบโต๊ะ บุ้งยานซัมเมอร์
แต่ซอมเมอร์
โอ้โห
อู้วันนี้มันไปกินกาวยี่ห้ออะไรมันมัน
<laughs>
คือเอาบาร์ซ่าโอกาสยิงที่ที่ยิงตรงกรอบอะไม่ใช่ว่ายิงไม่ดีหรือแบบมุมไม่ค่อยมุมนะแทบจะมุมดิกทุกอันอะซอมเมอร์ปัดปลายมือหมดเลยอะ
อืม ใช่ โอ้ มันจะมีลูกที่บาร์ซ่าได้โต้กลับ แล้วเอริกกาเซีย โอเคแหละ อาจจะยิงไม่ได้แบบ perfect มากนะ แต่ แต่ลูกนั้นก็เวอร์อะ สำหรับยานซัมเมอร์อะ
อืม
เออ
หรือมีลูกยาเมาที่แบบปั่นโค้งเข้าไปก็ยังเซฟอีก
เออ คือเกมเนี้ยทางด้านของยานซัมเมอร์อะเซฟไปทั้งหมด เจ็ด เซฟ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมี super save ระดับ สี่ ครั้งอ่ะ เออ ขั้นต่ำนี่คือ
อืม
สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่านี่คือส่วนสำคัญที่ทำให้อินเตอร์มิลานเนี่ยได้เข้าสู่รอบชิงในนัดนี้นะ คือผมรู้สึกว่าถ้าไม่มียานซัมเมอร์มีหลายลูกที่แบบมันเป็นประตูแน่ๆอ่ะ เออ
สวยมากๆอะคือมันยิงสวยแล้วแต่แค่มันยังไม่ดีพอที่จะผ่านมือซอมเมอร์
ใช่ ซึ่งเกมเนี้ยต้องพูดก่อนเลยนะครับ สำหรับผมนะ ผมคิดว่าแม่งสมศักดิ์ศรี เอาจริงๆจะเป็นอินเตอร์หรือบาร์ซ่าใครเข้าสู่รอบชิงเนี่ย แม่งดีหมดทั้งคู่ แล้วก็ใครที่ตกรอบนี่คือเสียดายแบบสุดๆเลยนะครับ ด้วยคุณภาพ ด้วยความมันในเกมเนี้ย เราก็คิดว่าเกมเนี้ยอาจจะแบบพอ สองศูนย์ น่ะ ครึ่งหลังผมคิดว่าก็คงจะต้องเป็นเกมที่อึดอัดแน่ๆ คืออาจจะเป็นอินเตอร์รับลึกเลยแล้ว แต่กลายเป็นว่าโอ้โห แม่งมันมากเลยอะ เออ
ใช่แต่เกมนี้คือมีข้อติบาร์ซ่าอย่างหนึ่งนะสำหรับผมอ่ะผมมองว่าแนวรับบาร์ซ่าไม่รู้วันนี้เล่นเล่นกันแบบแปลกๆคือเหมือนไม่ค่อยกล้าตัดเกมสุดอ่ะแล้วก็ชอบไปกักจังหวะกันจนแบบมีโอกาสเกือบโดนหลายรอบมากๆอ่ะ
อืม อ่า ใช่ ก็อย่างที่บอกนะครับ การที่ทางด้านของ อิงโก มาร์ติเนส เนี่ย ได้ใบเหลืองแล้ว แล้ว ฮันซี่ฟิก เลือกเปลี่ยน โรนัล อาราโฮ ลงมาเนี่ย ก็กลายเป็นว่า คือโอเคแหละ อาราโฮ ก็ยังไม่ได้ถึงขนาดมีความผิดพลาดอะไรนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าจังหวะของ มาร์ติเนส เนี่ย มัน มัน มัน
กล้าเข้ามากกว่านี้อืม
เขาดูเป็นผู้นำใน ในแนวรับการสั่งการหรือการเข้าปะทะตัวแรกอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าเขาดุดันที่สุด โอเคทางด้านของ เอ่อ มาร์ตินนี่คือยังเด็กเรื่องของเกมรับนะ เกมรุกอ่ะ ผมว่าเขา อาจจะทำได้ไม่ดีมาก แต่ก็ต้องยอมรับว่าสองแอสซิสต์เนี่ยก็สำคัญมากๆกับบาร์ซ่านะ คือเอาง่ายๆเปิดสิบเข้าหนึ่งอ่ะสำหรับทางด้านของมาตินอ่ะ
อืม
แต่มันมันดันได้เปิดยี่สิบไง มันเลยเข้าสอง
<chuckles>
นั่นแหละสำหรับเจอราร์ดมาตินนะครับ ส่วนทางด้านของคูบาซี่เนี่ยลูกที่โดนยิงโดยฟรานเตซี่ที่เป็นประตูชัย ผมว่าเขาเหมือนแบบพอทิ้งขาตายอ่ะฟรานเตซี่ไม่ได้ยิงในจังหวะแรกแล้วดึงจังหวะเพื่อที่จะเล็งมุมอ่ะพอไม่ได้ขยับพอทิ้งขาตายปุ๊บก็เรียบร้อยเลยนะอาจจะเป็นเรื่องประสบการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะเออแต่ก็ต้องยอมรับแหละว่าแนวแนวรับเนี่ยก็ยังมีปัญหาบางจังหวะอยู่นะครับสำหรับทางด้านของบาร์เซโลนาส่วนลูกที่โดนแต่ละลูกเนี่ยจะโทษเชสนี่ไหมผมก็คงใช้คำว่าโทษไม่ได้นะเออ
อืม อืม มันก็สุดจะตับรับแล้วจริงๆอ่ะ
ใช่นะครับส่วนเรื่องที่ต้องมารอดูเนี่ยก็คือหนึ่งนะครับความฟิตของลาตาโรมาติเนสเนี่ยไม่รู้ว่าที่ลงมาเล่นเนี่ยเหมือนจะฝืนหรือเปล่า
ฝืนหรือเปล่าอืม
ใช่แต่โดยรวมเนี่ยผมว่าอินเตอร์มิลานดีทุกคนอะแล้วก็เปลี่ยนแนวรับนี่คือเปลี่ยนมารับมือยาเมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
คือต้องพูดถึงอ่ะ ไม่ไหวจริงไอ้ปีกคนนี้มันบ้ามากอ่ะ มันเลี้ยงมันจะสร้างทุกอย่างจะสร้างปาฏิหาริย์ให้ได้อะยาเมาอ่ะ
เออถ้าถามผมนะมันมันเกินคำว่าเด็กไปแล้วครับสำหรับยามาผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะแต่ว่าโอเคช่วงท้ายอ่ะก็มีแผ่วด้วยด้วยความเหนื่อยล้าหรืออะไรก็แต่จังหวะสุดท้ายของท้ายจริงๆอ่ะมันก็ยังเค้นความสามารถก็ยังพยายามที่จะแบบ
อืม หมดแรง
step up ตัวเองขึ้นมา
สร้างปาฏิหาริย์ให้ได้อ่ะ อืม
เออนั่นแหละนะฮะน่าเสียดายเท่านั้นนะครับสำหรับทางด้านของบาร์เซโลนาน่าเสียดายมากๆเลยนะครับแล้วก็ยินดีกับอินเตอร์มิลานแล้วสมควรมากๆเลยนะครับที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับคราวนี้ก็ไปรอดูแล้วกันว่าจะเจอใครนะครับระหว่างเปแอสเชหรืออาร์เซนอลนะครับประมาณนี้หากพวกเราผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็แฟนๆของทั้งสองทีมคิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ